HudchewMan ในจอมจามครับ ช่วงนี้ก็คงจะเห็นกระแสที่เหล่าดาราคนดังเซเลบทั้งหลายเอาน้ำแข็งมาราดตัวกันนะฮะ ก็กระแสนี้เนี่ยมันมาจากแคมเปญรณรงค์ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วยที่เป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง เอ แอล เอส นะครับก็จริงๆกิจกรรมนี้มีมานานแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะเริ่มมาเป็นกระแส เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณมาร์คซักเกอร์เบิร์กเจ้าพ่อ Facebook นะครับ ก็ได้ทำกิจกรรมนี้แล้วก็ท้าไปยังคนดังใน ไอ ที อีกหลายคน เช่นบิลเกตเจ้าพ่อ Microsoft แล้วคุณมาร์ค เอ็ม เค มาร์คพิกอิสริยะ ผู้เจ้าของเว็บ Blognone เว็บ ไอ ที อันดับหนึ่งของเมืองไทย ก็เห็นว่าแคมเปญนี้มีประโยชน์น่าสนใจแล้วก็น่าเอามาทำในประเทศไทย ก็เลยได้จัดเป็น Ice Bucket Challenge Thailand ขึ้นมานะครับทำให้เริ่มเกิดกระแสในเมืองไทยขึ้นมา คนที่ถูกท้าก็จะเอาน้ำแข็งเนี่ยมาราดตัว แล้วก็บริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือองค์กรการกุศล หรือว่าจะเพียงแค่บริจาคเฉยๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยโครงการดั้งเดิมแต่แรกเนี่ยคือบริจาคให้กับสมาคม เอ แอล เอส นะครับ ช่วยเหลือผู้ป่วยในโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยคุณมาร์คพีคนะฮะคุณมาร์คเห็นว่าไม่ค่อยสะดวก อาจจะไม่ค่อยสะดวกนักก็เลยว่าอย่างนี้ในคนไทยก็บริจาคองค์กรไหนก็ได้ แล้วแต่เราต้องการที่จะสนับสนุนนะครับ ก็ผมเองก็จะขอบริจาคให้กับมูลนิธิรวมใจคุณธรรม ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ส่งเสริมอบรมจริยธรรม ก็เอาละครับ พร้อมที่จะ challenge ราดน้ำเย็นแล้วครับ เอาละครับ พร้อมแล้วเย็นเจี๊ยบครับ เย็นมากนะครับ ก็ผมเองนะฮะขอ challenge นะฮะท้าคุณคนที่หนึ่งผมขอท้าคุณเสกเลงเจอร์ PaPaSEK นะครับ คนที่สองคือคุณ panurat สองพันบอทสาวนักเปิดคำผิดแห่งเว็บ Blognone ผู้หลงไหลในอนิเมะแล้วก็คนที่สามที่ผมจะท้าก็คือ อาจารย์ต่อต่อศักดิ์นะครับ คุณมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นาที ในการที่จะรับคำท้านี้ แต่ถ้าหากว่าไม่ว่าง เลทให้หน่อยได้ครับ ขอบคุณครับ